สวัสดีครับ สวัสดีตอนเช้าเช้า จิบกาแฟกันหรือยังครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ อากาศหนาวนะครับ ผิงไฟนะฮะดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับผม อ่าเอามื้อนี้นะครับ วันนี้เดี๋ยวจะพาไปดักกุ้งฝอย เออดักปลาเล็กปลาน้อย ดักกุ้งฝอยมาทำกุ้งเต้นแซ่บๆสู่พี่สู่น้องกินครับมื้อนี้ อุปกรณ์เฮากะ มีตัวดักกุ้ง แล้วก็มีมุ้งดักกุ้ง แล้วก็ดักปลาเล็กปลาน้อยแหละครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดักกันเลยครับผม
เอาเดี๋ยวเราก็จะ มา อันใส่ไอ้ แนวอัน ดักปลาซิวเพราะว่าน้ำในทุ่งนาเขาเนี่ยนะครับน้ำในทุ่งนาเขาเนี่ยมันเริ่มแห้งขอดแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะ ทำการ ว่างดักปลาซิวลองเบิ่งเพราะปลาซิวมันหลายอยู่เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งปลาซิวจะเข้านะครับ ส่วนอุปกรณ์นะครับ นี่ อุปกรณ์ของเรานะครับ อ่า นี่ มีมุ้งดักอันนี้นะครับมีมุ้งดักอันนี้แล้วก็ ที่ดักกุ้ง แล้วก็มื้อนี้เขาจะใส่หัวอาหาร หัวอาหารปลาดุกหัวอาหารปลาในการดัก นะครับ โอเคเดี๋ยวเบิ้งเดี๋ยวพาไปเบิ้งว่าปลามันแล่นหลายปานใดนะครับผม นะครับผม นะครับมันจะมีพวกปลาซิวแลนอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับเนี่ย เออเห็นไหม นะ ปลาซิวมันหลายอยู่ครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ย นะครับปลาซิวนะวิ่งไปวิ่งมาอยู่เนี่ย นะครับนะ อ่า โอเคเดี๋ยวเราจะเอามาดักเลยนะครับบัดนี้มา ดักในนาของเรานี่แหละ ไป โอเคครับ เรามาใส่เหยื่อกันเลยนะครับอันดับแรกเราก็ นี่ ใส่ หัวอาหารลงไป นี่ ไปไป อ่าใส่ลงไปนี้ เออเวลา ปลามันอยากกินเหยื่อมันก็จะได้เข้ามากินตามรูตรงนี้เออแล้วมันก็ติดในนี่เลยเป็นไงง่ายบ่ <laughs> ความเป็นจริงเนี่ยมันไม่ได้ง่ายขนาดนั้นนะวะตีเอา ได้แล้วอันแรกนะครับ ส่วนอันนี้ ก็เอาใส่เหมือนกันนะครับ นี่ เอาก็เอาเนื้อใส่เข้าไปในหมุ้งดักของเขาครับ อ่า แบบนี้ นะครับ อ่า ไปกับไปเดี๋ยวปลามันก็จะลมแรงลมแรง ลมมันแรง ลมมันเย็นเออเขาก็จะเอาไปดักเลยนะครับพี่น้องไป โอเค ใส่ตรงที่ปลามันวิ่งนี่แหละนะครับใส่ตรงปลามันวิ่งเยอะๆนี่แหละโอ้ โหล่ะหลายบจวา เยอะอยู่นะ อ่า วางลงตรงนี้ นี่ เออวางตรงนี้ โอเคอีกตัวหนึ่งเราจะขยับไปนะครับ โอ้ กล้องนี้อ้วยหนาอ้วยหลังอยู่พี่น้อง <coughs> อ้าว อีกอันนึง แล้วก็จะมาวางตรงนี้ อืมตรงนี้กับแลนที่ดีกันด้วยนี่ ถอดเกือบก่อน ตรงนี้เออ นี่ ลงไปใส่ข้างล่างก่อนนะครับ ลมตัวนี้มันลมอยู่มันลมอยู่ครับพี่น้อง ลมอยู่พี่น้องเอานี่ใส่ไปประมาณนี้ กล้องก็อวยไปอวยมาอยู่เอา โอเค ว้า อึ๊บ โอ้ เอา เรียบร้อย เอาอะไรมาปกมันไหมเนี่ย ตกปกบ่เดี๋ยวหาแนวมาปกถึงจะเข้าเลยพี่น้องโอเค เอาเดี๋ยวปกไว้จักหน่อยพี่น้อง เราปิดไว้ก่อน ใช้กิ่งไม้ปกไว้ นี่ ยันบ่เข่าปกไว้หันละ เดี๋ยว เออ ปกไว้เออแบบนี้ อืมแล้วพรุ่งนี้เช้าเนี่ยอ่า เดี๋ยวมื้ออื่นเช้าเฮาจังค่อยเข้ามาเบิ่งว่าเฮาสิได้บ่ได้อ่าอันนั้น ไม่ปิดก็ได้มั้งเนาะ เออพุ่นละปลาแลนมาแล้วพุ่นละมันได้กินหัวอาหารพุ่นละพี่น้องเห็นบ่ ปลาวิ่งเยอะแยะเยอะแยะเลย เดี๋ยวขยายจะเห็นไหมเนี่ยอ่า อ่าปลาแลนจุเยอะเยอะเลย นะครับ เนี่ย อ่าเห็นไหม ปลาวิ่งเยอะอยู่ คิดว่า น่าจะไม่พลาด เออน่าจะได้ยุปลาซิวเนี่ย เดี๋ยวจะเอาปลาซิวไปก้อยใส่บักกอกแซ่บๆสู้กินพ่อพี่น้องคุณล่ะ ได้แน่ได้แน่เยอะขนาดนี้ไป โอเคเฮาอ่ะ หลังจากที่ใส่ดักปลาซิวแล้วพี่น้องเดี๋ยวจะลองมาลงเบ็ดที่บ่อน้ำเราลองดูนะฮะ หมองเก้าแล้วพี่น้องเดี๋ยวลอง ลองเบิ่งกัน เออว่าจะได้ไหมนะฮะเดี๋ยวก็ จะใส่เหยื่อใส่เดือน นะครับลองใส่เหยื่อไส้เดือนก่อน นะครับอาจจะ ตกเล่นๆนะฮะ ตกเล่นๆแหละที่บ่อน้ำของตัวเองนะครับ เมื่อใดมาหลักปลาเพ่เนี่ย <laughs> หลักปลาน้าจากของปกติ อ่ามาขโมยปลานาตัวเองนะฮะ ใส่เบ็ดกัน แล้วก็ เอาหย่อนลงไปเลย ปาบอย่างนี้ นางล้อบ่ะเนี่ย เห็นไหมพี่น้อง เออเบี้ยงเบ็ดเบี้ยงกันอ่า อ่า โอเค ถ่ายบ่ทัน <laughs> ถ่ายไม่ทันเอ้ยปลาตะเพียนไปพี่น้อง ตัวกำลังพองามเลยถ่ายไม่ทันเอาโอเคเดี๋ยวถ่ายใหม่เอาโอเค เอา เดี๋ยวลงไปใหม่ดู อ่าตกปลาในสระเจ้าของโอเค กรึ๊บ คือไหม เอา คือเงียบๆแล้วบัดนี้ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว ปั๊บ คือบ่ โอ้บ่คือเลยวะ <laughs> เอาแต่แต่ปวดขา ดูนะฮะ จับตาดูดีครับ ปั๊บ เดี๋ยวบ่กินซ้ำ เอ้าเมื่อกี้ถ่ายไม่ทัน เดี๋ยว อ่ะมาละดึงละ ดึงละ โอ้ มันจะคือวะล่ะ เอาป่าตื่นซ้ำไปพี่น้อง อ้าวโอ้หลุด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 เดี๋ยวเอาใหม่ โอเค เอาโอเคเอาใหม่ ไป ฮึบ โอ้ บ่ได้อีกละ <laughs> โอ้ช็อตเด็ดไม่ได้เลยตัวนี้ อ่าเอาไหมกรึบ โอ้ เอาแสดงว่า ปลามันเริ่มฉลาดเอา ปลามันเริ่มฉลาดแล้วเออ เราก็เลยได้กินมันยากหน่อยนะครับ อืมได้แล้วตัวหนึ่งนั่นแหละ โอ้เป็นตากินมันเอาปลาซิวป่ะเนี่ย <laughs> ได้ปลาตะเพียนเราลืมปลาซิวแล้วพี่น้อง ใส่เหยื่อก่อนเอา เดี๋ยว ใส่เหยื่อก่อน โอ้ยใส่ยากแท้ เอาไปอีกไม้หนึ่ง จึ๊บ เงียบ สงสัย <laughs> เออคือบ่ล่ะ เอาเอา โอ้ยไม่คือ กลึบ เออ สงสัยจะได้โตเดียวเท่านี้แหละพี่น้อง เอาค่อยว่ากัน ว้ามาทัน ตัวที่สอง ตัวที่สอง <laughs> สองตัวแล้วพี่น้อง โอ้ยถ่ายมาทัน เอาโอเค ดำเนินการต่อไปละ นี่ ปลาตะเพียน โอ้ตาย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 เดี๋ยวนะ โอ้โอ้ ดินแห้งปลาตะเพียนนี่ดินแห้งพี่น้อง ดิ้นแรงมากเลย โอ้ยลืมปลาซิวเขาซะเนาะ โอ้ดินดินดินนี่ ปลาตะเพียนครับพ่อแม่พี่น้องโอเค <laughs> อ้าวจวดจวดหมันหมัน เอาพ่อพี่น้อง กักตุนก้อนจักซี่หาโตนะครับ ไม่เอาเยอะหรอกเอาพอ อันนั้นเดี๋ยวปลาซิวเรามันจะไม่หมานนะครับระหว่างรอ ระหว่างรอปลาซิวนะครับซิดเบ็ดเอาจากสามสี่โตกันตายไว้ก่อน <laughs> เอากันพลาดนะฮะ พอได้มีอย่างติดไม้ติดมือกับบ้านนะครับผม เอา นี่แหละครับ โอเคตกปลาแล้วกะ เอาเดี๋ยวนั่ง โซเละจังน้อยแล้วกลับบ้านนะครับผม ไปปลาตะเพียนและปลานิลโอเค
หลังจากนะครับหลังจากที่เฮานี่ ดักแล้วนะครับก็จะใช้เวลาประมาณจักอ่าคืนหนึ่ง นะฮะใช้เวลาประมาณสักคืนหนึ่งนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะครับ พรุ่งนี้เช้าเนี่ยแล้วเราค่อยอ่ามาดูนะฮะมายามไอ อ่าแนวดักปลาซิวเฮานะฮะมันก็แนวดักกุ้งแหละ
จริงมันเป็นกับดักกุ้งแหละแต่เราเอามาดักปลาซิวเพราะว่าน้ำมันในนามันขอดลงนะฮะ น้ำในนาเนี่ยมันเริ่มแห้งแล้วน้ำน้ำนาที่น้ำท่วมเนี่ยนะครับหนาหนาวหนาแรงมาเนี่ยน้ำมันแห้งลง น้ำมันแห้งลงน้ำมันก็ขอดไปเฮ็ดให้ปลาเนี่ยมันไป มันไปจุ่มกันอยู่เออ มันทำให้ปลาเนี่ยไปจุ่มกันอยู่ <laughs> หรือไปชุมกันอยู่นั่นเองเออปลาเนี่ยไปชุมกันอยู่ถ้าเราไม่ดักไปกินนะฮะมันก็ไม่ทันนกเออโดยเฉพาะนกเจ้าเออนกเจ้าหรือนกกระยางไฟ นกกินปลาทุกอย่างนะครับถ้าเขาบ่ดักเขาก็อาจจะบ่ทันมัน นะครับดังนั้นเขาก็ต้องจัดการก่อนเพราะเราคือมนุษย์ <laughs> นะครับเขาก็ไปดักนะครับผม อ่า แล้วก็พรุ่งนี้นะฮะจะได้กินไม่ได้กินแล้วมาชมกันนะครับถ้าไม่ได้กินก็ ไปหาแนวอื่นมากิน <laughs> นะครับก็ ปลาหลายก็น่าจะเข่าอยู่นะฮะจะได้จักมกนึงเนาะ ไม่เอาเยอะหรอกเอาหมกนึงแบบทำหมกน้อยๆนะข้าวเหนียวร้อนๆจ้ำปุ๊ปุ๊กินได้น้อยนี่เออพอได้แซ่บเผ็ดหลายมาแซ่บดอกพี่น้อง นะครับทำเยอะมันไม่อร่อยนะถ้าทำน้อยๆเอาเจาะเอาเจาะนี่อ่าแบบเนี้ยจะอร่อยนะครับ ก็โอเคครับเดี๋ยว พรุ่งนี้เช้านะครับเจอกันที่เดิมทุ่งนาของเราเองนะครับ ก็ เดี๋ยวตอนเย็นนะครับตอนเย็นเดี๋ยว อ่า คอยหานักกินตอนเย็นนี่คิดว่าอันมู <laughs> มูเขาไปอัน อันก้นหนูเออไปก้นหนูคืออะไรนะครับไปขุดหนูนานั่นเองนะครับเพื่อนเขาไปขุดหนูนาเออภาษาอีสานเขาเรียกว่าก้นไปก้นหนูไปก้นปูก้นแง่ก้น หน่อไม้ก้นกี้โปมก็ว่ากันไปเขาเรียกว่าก้นเออภาษาอีสานวันละคำวันนี้ขอเสนอคำว่า ก้น <laughs> ก้นก็แปลว่าการขุดนั่นเองนะฮะขุดเขาไปขุดหนูนะฮะหนูนาแล้วเขาก็ แล้วก็ไปขอซื้อเข้ามา หนึ่งตัวเออทำไมก็เจ้าก็ซื้อหน่อยแต่พี่ว่าได้เอามีงบซ้ำนั่น <laughs> มีงบแค่นี้นะฮะเอาหนูนาแพงนะเออหนูนาแพงเขาไม่ได้ขายให้เราถูกๆนะครับเขาไม่ได้ขายให้เขาถูกเด้อ เออเขาขายให้เขา อ่าค่อนข้างที่จะราคาแพงนะครับตัวหนึ่งก็ร้อยกว่าบาทนะครับเดี๋ยว อ่าวันนี้นะฮะซื้อสักตัวหนึ่งเออเผื่อเขาแถมอีกตัวหนึ่งเออไปขอซื้อเขาไม่รู้เขาจะให้กี่ตัว นะฮะเราจะซื้อเขาตัวหนึ่งนั่นเองนะฮะเดี๋ยวก็อาจจะได้ เขาอาจจะแถม <laughs> กำกำขวด สองซาวไปฝากอาจจะแถมวันนี้ <laughs> นะฮะเอา โอเคเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านโอเคครับผม ไป
วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข ครับ อันนี้คือหนูนานะครับที่เขาซื้อเขาเจ้ามานะครับ อ่า ลักษณะที่เขาถอนขนแล้วมันจะเป็นหนูที่ขาวจั๊วะนะฮะ <laughs> ขาวจั๊วะหน้าเจี๊ยะอย่างนี้นะครับ มันก็จะ อ่า ขาวๆนะครับ อ่า เขาก็จะชำแหละมาให้ เออ นี่ อ่า ให้เบิ้งไลฟ์บ่ได้ เดี๋ยวคลิปจะติดเหลือง <laughs> นะครับ เอา เขาก็จะทำการเฮ็ดง่ายๆล่ะพี่น้องนะฮะ มักแล้วก็ย่าง ทาเกลือซื่อแหละแล้วก็ย่างเลยนะครับ อ่า นะครับ นี่ ย่าง เออ นี่คือหนูนาย่างแบบแซ่บๆนะครับ เหลืองอ้อยห้อยพอแล้วพี่น้องเฮ้ย อ้าว ลืมปลาซิวเราได้เลยวันนี้ <laughs> นะครับ มา มาที่เนี่ย ซับเป็นตอน แล้วแล้วมาครับ กินข้าวแลงนำกันครับพ่อแม่พี่น้อง มาเด้อ มากินข้าว
เอา เรียบร้อย อันนี้ ย่างหนูนา อุ่นๆแบบ อุ่นๆร้อนๆ เออ นี่ เดี๋ยวลองชิมดูก่อน ข้าวแลงเรา ปิ้งหนู หมาก็ยังอยากกินด้วยเลย <laughs> แต่หมายังอยากกินน้ำเลยพี่น้อง แซ่บ มัน อร่อย กับย่างหนูนา โอเค จวด วิถีคนจร วิถีแห่งชีวิต วิถีแห่งความสุข สวัสดี ยามมื้อเช้าพ่อพี่น้อง นี่ก็ได้เวลา มาอั่น ไอ้ยามแนวเฮาอั่น อะไรนะ ดักปลาซิว เออ นั่นแหละฮะ ตอนเช้า หนาว อันนี้ เห็นไหมนี่ คืออะไร บ่แม่นแนวใส่ปลาเด้ เฮ้ย ใคร เออ อันโคมลอย โคมลอยที่ไหนไม่รู้ มันมาตกนาเฮา โคมลอย เออ เอา เกือบมันไฟไหม้นาเนาะนี่
ไป ไปดูซิว่า อ่า เรานี่ จะได้ ปลาเยอะไหมนะฮะ หลังจากที่ เราใส่ไว้เมื่อวานใส่เวลาประมาณหนึ่งคืน นะครับตอนนี้ก็ โมงครึ่ง <laughs> มายามสวยๆพี่น้องหนาว ไม่ใช่หรอกหนาว หน้ายังมีล้างเลย หนาวมาก นี่ป่าอ้อย มาแล้ว มาถึงแล้ว นี่หายไปไหนเอาดิ พิษมอง โอ้ เอา หมดแล้วไปพี่น้อง มาลุ้นกัน ว่าเราจะได้อะไรกินในตอนเช้าเออ โอ้ย ขออภัย โอ้ ดูสิดูนั่นดู แป๊บหนึ่งก่อนพี่น้อง อึ๊ส เป็นตาปลาเขาว่าจะว่า <laughs> โอ้ย แฟบ อุ้ย ไม่ได้ยังไง ไม่ได้อะไรเลย ได้กุ้ง ได้กุ้งสองตัวได้กุ้งฝอยสองตัวโอ้ตาย มาดู อันใหญ่ของเรา มาเบิ่งอันใหญ่ของเขา เอา โอ้ย ไหนล่ะ นี่ อันใหญ่ของเรา ตรงนี้ ถอดเกลือบก่อน เอากิ่งไม้ออก โอ้ โอ้ตายแล้ว ดินถล่มโอ้ยนั่นลมตัวนี้ มันโรมมันโรม โอ้ตาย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  ดินลม ดินลมให้พี่น้อง ไป คือบ่ล่ะ
วับ ไหว
โอ้ตายละ ปลาบ่เข่าเลย <laughs> โอ้ยปลาเยอะอยู่แต่ปลาไม่เข้าเข้าแต่หอย เข้าแต่บักหอยกับกุ้งอีกสามโต <laughs> โอ้ยตาย โอ้ เดี๋ยว ขึ้นยากได้ปะเนี่ยดินโล่มอ่ะ โอ้ยตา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 ย ดินโลมดินโลม ดินมันทรุดเขาเรียกว่าดินมันถล่มหรือดินมันทรุด ไหน อู้ สุดแล้วนะครับ ภารกิจนี้ไม่สำเร็จนะครับบ่ได้อย่างเลย <laughs> เอา ค่อยว่ากัน หาแนวไหมหากินต่อไปครับผม ปลามันเยอะอยู่นะฮะปลามันหลายอยู่แต่ว่าหัน มันคือบ่เขาบู <laughs> โอ้ยตาย ปลาเยอะอยู่แต่มันไม่เข้านะครับ ก็โอเคนะครับ มื้อนี้บ่หมานเออสงสัยมันเป็นน้ำ อะไรนะได้ปลา ได้ปลาตะเพียน อ่า เมื่อวานนั่นแหละตกเบ็ดเอาก่อน <laughs> หลังจากที่เขาใส่นะโชคดีที่เขายังได้ปลา ซี่หาโตไปกักตุนนะครับ ก็ในบ่อของตัวเองนั่นแหละที่ได้กิน <laughs> ในทุ่งนาเนี้ย ทาให้น้ำมันแห้งก็ดีก่อนนะครับทาให้น้ำมันขอดลงเกิดว่า มันหลายเดือนเนาะให้น้ำมันหน่อยก็นี่ขอนก็นี่นะเขาเอาวิงมาสอนเอาปลาขอน นะครับเอาอะไรมาดักมันไม่เข้านะครับผม ก็ เอาคลิปนี้ก็ เอาไว้ซ้ำนี้ก่อนพ่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับกับ วิถีชีวิตภาคตะวันออกเฉียงเหนือกับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย มาม่าต้มมาม่า <laughs> ไป